ท้องถิ่นไทยเพื่อประชาชนเรามาอยู่ที่จังหวัดสงขลาเรามาอยู่ที่เนี่ยค่ะป้อมคูเมืองป้อมที่ใหญ่ที่สุดที่อยู่ในเขต อำเภอสิงหนครสวัสดีค่ะท่านขา
ครับ
ท่านพามาดูฉันมาพามาดูเนี่ยนี่เป็นคูเมืองใช่ไหมครับ
อันนี้คือ
กำแพง
กำแพงเมืองคูเมืองอยู่ด้านซ้ายมือของเรา
อ๋อค่ะ
อันนี้เป็นเมืองเก่า
เมืองเก่า
สงขลาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเอกาทศรส
โอ้ค่ะ
ตั้งแต่ประมาณ 2153 ประมาณนั้น เจ้าเมืองเก่าสงขลานี่คนแรกนี่ไม่ใช่เป็นคนไทยอพยพหนีการล่าเมืองขึ้นของ ชาติตะวันตกของฮอลันดาของ
โอ้
อังกฤษมาขึ้นฝั่งที่หัวเขาแดงเห็นว่าเป็นทำเลที่เหมาะสมเพราะว่าเขาชำนาญด้านการค้าขาย
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็เลยมาตั้งเมืองที่นี่
ชื่อว่า
ชื่อว่าเมืองตอนแรกก็ว่าซิงโกล่าเพราะว่าตอนอพยพนั่งเรือมาในทะเลจะเห็นภูเขาสองลูกคล้ายๆเป็นสิงห์หมอบอยู่ก็เลย
ซิงโกล่า โอ้ชื่อที่มาแล้วตอนหลังทำไมเป็นสิงห์
สิงโกล่า สิงโกล่ามั่งเป็นสิงหานครเป็นสงขลาก็เพี้ยนกันมาเรื่อยประมาณนี้
จากเสียงมาแต่ที่จริงความหมายก็คือสิงห์หมอบ
สิงห์ใช่สิงห์หมอบสิงห์เนี่ยมาตั้งเป็นเมืองท่าที่สำคัญในสมัยกรุงศรีอยุธยา
โอ้ค่ะ
สมัยเริ่มแต่สมัยพระเจ้าเอกาทศรส แล้วก็มาเจริญรุ่งเรืองในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองและสมเด็จพระนารายณ์พอเราเจริญรุ่งเรืองเข้มแข็งในสร้างกำแพงเมืองไว้ป้องกันอะไรก็ชักจะแข็งเมืองกับกรุงศรีอยุธยา
ยาวไกล
ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์จนได้ส่งกองทัพจากกรุงศรีอยุธยามาปราบแล้วก็โดนเผาเมืองราบคาบเลยทีนี้
โอ้นี่เพราะฝีมือคนไทยเหรอเนี่ย
<laughs> ใช่
โอ้ใหญ่มาก
เนี่ยจะมีป้อมทั้งหมด14ป้อมด้วยกัน
ที่นี่แหละค่ะ
14ป้อมด้วยกันแต่เหลือให้เห็นประมาณสัก 3-4 ป้อมแค่นั้นเอง
ค่ะ
หินเป็นก้อนๆเขาไม่ได้ใช้อิฐนะ
โอ้ค่ะ
ไอ้กำแพงเมืองกรุงศรีอยุธยากำแพง กรุงรัตนโกสินทร์ใช้อิฐ
อิฐมอน
ดินเผา อิฐดินเผาแต่นี่เป็นหินที่เอามาจากเขาแดงเลย
อิฐเผา โอ้โหแสดงว่า
และความหนาประมาณ3 เมตร
ไอ้ยา
ปืนใหญ่สมัยนั้นทำลายไม่ได้
<laughs> กินไม่ลง
<laughs> กินไม่ลง
<laughs> เดี๋ยวนายกจะพาขึ้นไปดูว่า
ใช่ใช่ ไป
ความแข็งแกร่งขนาดไหนนี่เป็นตั้งแต่ 2,100 เท่าไหร่นะ
2153ประมาณนั้น
53ท่านผู้ชมขึ้นมา ทำ
แล้วปัจจุบันนะ เจ้าเมืองคนแรกคือสุลต่านสุไลมาน มันมีที่ฝังศพอยู่ด้วยยังเก็บไว้ตั้งแต่สมัยโน้นอยู่ทางด้านนั้นก็เรียกถ้าชาวพุทธเรียกว่าทวดหุม
ทั่วถุม
ทวดหุมเนี่ยอยู่ทางด้านนี้มีที่ฝังศพ
ก็คือที่ถึงที่นี่ประชาชนถึงมีทั้งไทยพุทธไทยมุสลิมแล้วก็
ใช่ใช่
ไทย
อยู่แบบพหุวัฒนธรรม
ก็คือ
ก็คือมีพุทธมุสลิมแล้วก็จีนเดิมผมรับราชการ
เอ้า
อยู่กระทรวงเกษตร
โอ้
เป็น รองอธิบดีกรมชลประทานแล้วก็เกษียณที่ตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรพอดีบ้านอยู่ที่สิงหนครบ้านอยู่ที่นี่อยู่สงขลา
ก็เห็นปัญหา
ก็เห็นใช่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 
รู้ว่าจะพัฒนายังไง ก็เลยขันอาสามาใช้รับใช้
คณะสามมารับใช้
สมัยแรก
ชาวบ้านเลือกก็เลยมาต้องทำหน้าที่นายก
<laughs> คืออะไรวะ อะไรเกษียณแล้วเนี่ย
เกษียณแล้ว
ดูสักประมาณสัก54
50อะไรนะ66แล้ว
เอาจริงเหรอ
เยอะแยะเลยนโยบาย10ด้าน
10 ด้านคือหนึ่ง
ทุกเรื่องมาทั้งโครงสร้างพื้นฐานทั้งด้านสิ่งแวดล้อมด้านสาธารณสุขด้านการศึกษาด้านท่องเที่ยวสถานการณ์ นั่นแหละด้านคุณภาพชีวิต
อันนี้สำคัญเลย
สำคัญ
แล้วตอนโควิดทำไง
ตอนโควิดเราก็จัดสรรงบประมาณตั้ง100 กว่าล้านไปช่วยพี่น้องชาวบ้านต้องซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์บ้างแล้วก็ซื้อวัคซีนบ้างมาฉีดนะ
ATK มั่งทุกอย่างเลย
ใช่
ที่นี่มีกี่อำเภอท่าน
16 อำเภอ
ไอ้ยาเมืองใหญ่
เมืองใหญ่เลย
นะ
ใหญ่
<laughs> แล้วสส
สส8กำลังจะได้เพิ่มเป็น9ตอนนี้พอหมดโควิดพอตอนนี้ด่านชายแดนที่สะเดาที่ด่านนอกเปิดมาเลก็เข้ามานักเปิดได้นักท่องเที่ยวคนอื่นเข้ามาตอนนี้เราก็กระตุ้นเศรษฐกิจก็ช่วยจัดอีเวนต์ต่างๆในเมืองหาดใหญ่ในเมืองสงขลาคนก็มาเที่ยวคึกคักขึ้นเยอะมากเลยช่วงที่ตกงานกันนั้นเรามีกองกิจการขนส่งให้บริการแพข้ามฟากตอนนั้นมอเตอร์ไซค์รถพ่วงข้างเราฟรีเลยนะ6
ให้คนไป
เดือนต่อสงขลาคือสงขลามันมีเมืองมันมีอยู่3ยุค3สมัยยุคแรกอยู่ที่นี่พอยุคที่2ที่โดนเนี่ยตรงนี้คือเมืองเก่าสมัยก่อนสมัยโบราณพอสมเด็จพระนารายณ์ส่งกองทัพกรุงศรีอยุธยามาปราบและเผาเสราบคาบเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยง
ค่ะ ไม่แข่งข้อ
<laughs> ไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่เจ้าเมืองต่อไปใช่ไหมก็อพยพจากนี่ไปสร้างเมืองที่แหลมสนอ่อนอีกฝั่งหนึ่งของภูเขาทางด้านนี้แต่พื้นที่แหลมสนอ่อนเนี่ยมันเป็นพื้นที่มันคับแคบมันขยายเมืองไม่ได้เจ้าเมืองยุคนั้นก็เริ่มเป็นคนจีนและตระกูลณสงขลาเข้ามา
อ๋อ
เป็นนายภาษีอากรหลังนกเรืออะไรตรงนั้นนะ
จ้ะ
ก็ย้ายข้ามฟากไปอยู่ที่บ่อยางอีกข้ามปาก ทะเลสาบไปเดี๋ยวจะเป็นเมืองเก่าอีกเมืองหนึ่ง พลเอกเปรมบอกว่าเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน
สมาคมอบจแห่งประเทศไทยนะครับวันนี้ขอขอบคุณท่านนายกประเจนมักสุวรรณนะครับแล้วก็ทีมงานท่านอบจสงขลาครับแล้วก็ทีมงานยายเมียนแล้วก็ทีมงานของสมาคมนะครับ
สมาคม
วันนี้ก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีครับขอบคุณครับ
จังหวัดสงขลาเป็นจังหวัดหนึ่งนะครับที่ใน1ใน16ใน14ของภาคใต้แล้วก็1ใน76มีพื้นที่เนี่ยมันเป็นใหญ่อันดับ3ของภาคใต้แล้วก็อันดับที่26ของประเทศมั้ยแต่เป็นแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากร
โอ้
ทะเลเรามี2ทะเลนะที่อื่นก็มีทะเลเดียวเรามีทั้งทะเลสาบและก็ทะเลอ่าวไทยเรามีของกินของอร่อยโดยเฉพาะปลาในทะเลสาบเขาเรียกว่าปลาสามน้ำนี่จะอร่อยมาก
ทะเลสาบ โอ้ เห็นว่านายกคนนี้เข้ามาเพื่อขานอาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อนเย้
และเราก็ไม่ได้ขึ้นราคาค่าโดยสารนะเราถ้าเดิมมอเตอร์ไซค์3 บาท พ่วงข้างก็3 บาทเหมือนกันแล้วก็ไอ้นี่ก็ รถเก๋ง20 บาทผู้โดยสารนี่ฟรี
โอ้20 บาทเองท่านผู้ชมแต่ว่านี่คือสวัสดิการให้กับประชาชน
ใช่ฟรี สวัสดิการให้กับพี่น้องประชาชน
น้ำมันขึ้นก็
ยอมขาดทุน
ไม่ขึ้น
<laughs> ไม่ขึ้น เพราะน้ำมันขึ้นคนก็เดือดร้อนพออยู่แล้วเราอย่าไปซ้ำเติม
โอ้ เก่าที่มีความสวยงามนี่คือร่องรอยของอารยธรรมและที่เดี๋ยวจะไปนี่นะคะศาล เจ้าพ่อหลักเมืองนะคะท่านผู้ชม
ตอนนี้ก็เรียกย่านเมืองเก่า
เยือนเมืองเก่า
ที่เราอยู่นี่ถนนนางงามอันนี้เป็นที่ตั้งของศาลหลักเมืองสงขลานี่เป็นประตูเมืองเก่า
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5เสด็จสงขลารศ109นะคะ
จนถึงปัจจุบันก็มีอายุครบ180 ปี
โอ้ประวัติศาสตร์ยาว
ใน ปีนี้นะครับปีนี้ก็ได้เฉลิมฉลองได้สมโภชแล้วครบ180 ปีด้านหลังเราก็คือโรงงิ้วทุกครั้งที่มีการสมโภชศาลหลักเมืองนะครับก็มีงิ้วมาแสดงนะครับ
ค่ะก็มีเดือนอะไรบ้างคะถ้าปฏิ
เดือนประมาณเดือนมิถุนากรกฎาก็นี่คือตามปฏิทินจีน
ก็
บางทีก็เดือนมิถุนาบางทีก็เดือนกรกฎา
แล้วแต่ปฏิทินจริงว่าจะกำหนดตรง
แล้วแต่ ตรงวันไหนเดือนไหน
เดี๋ยวค่ะวันนี้ถือว่าเป็นสิริมงคลมิตรหมายที่ดีกับท้องถิ่นไทยเพื่อประชาชน Good Governance ท่านผู้ชมอีฉันเพิ่งรู้ว่าการเผากระดาษเงินกระดาษทองนี่ก็เป็นการอะไรนะคะ
เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ไหมก็ส่ง
ในการเอาเผาสิ่งที่ไม่ดีให้มันมอดไหม้ไปเสีย
บดไป
แล้วก็ส่งเงินส่งทองให้กับ
เทพ
เทวดาฟ้าข้างบนเขาจะได้ส่งคืนมาให้เราเยอะๆ
ฟ้าดิน โอ้โหสาธุ ท่านพูดดีว่า
ผ้านองเว้นเมืองแล่งเหลืองซ่องเล่เย่
วันนี้ก็พาน้องมาทัศนศึกษาที่ถนนสามสายที่จริงมีกลุ่มที่เป็นนครในแล้วก็นครนอกอีก แล้วก็สายนี้มาถนนนางงาม แล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นไปเขาตังกวนกัน
โอ้รู้รักสามัคคีทำสิ่งดีให้กับ รุ่นน้องรุ่นพี่ปรบมือให้กับมอทักษิณหน่อย ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อน มือไม่ว่างกันเลยได้นะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวมันไก่ต้มเลือดหมูแล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้ก็คือ สตู
สตูค่ะ
สนะไหม ขอเจ๊นะ ลูกอนุทานอะไรอ่ะ ข้าวหมูแดงทานไม่หมดเลยพ่อรอทานแทน ร้อยนางแล่หมูกรอบเราชอบจริงๆที่นี่คือถนนนางงามแล้วก็มี เกียรติฟังนะคะเกียรติฟังเป็นสตูหมูที่อร่อยมากต้องยอมรับแล้วก็มาซื้อรอเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะรอคิวรอคิว
รอคิวเนี่ยค่ะมาสงขลาต้องทานสตูร้านเกียรติฟัง
มารุ่นที่3แล้วค่ะ
ที่นี่ใครมาก็ต้องทาน
ทานค่ะ
อะไรบอกหน่อยเนี่ยอะไรอร่อย
ข้าวสตูเกียรติฟังค่ะสูตรไทยล้ำค่ะ
นะ
ถนนนางงามนะคะ ต้นตำรับค่ะ
ต้นตำรับเพราะฉะนั้นใครที่มาสงขลาแวะมาทานได้ทีนี้จะเปิดตั้งแต่กี่โมง
ค่ะ 7 โมงถึงบ่ายโมงค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องมาซื้อ ลูกเดียวจุก
ใครมาที่นี่ถ้าไม่ได้มาชิมสตูร้านเกียรติฟ้าก็มาไม่ถึงสงขลาใช่
มาไม่ถึงใช่ไหม
อร่อย
ค่ะวันนี้ก็ได้พาทีมคณะสมาคมอบจ.แห่งประเทศไทยที่กองกิจการขนส่งหรือว่าแพขนานยนต์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดของเรานี่เองค่ะ
ตรงนี้ค่ะน้ำมันมันขึ้นอยู่แล้วก็เมื่อท่านนายกมีนโยบายให้ฟรีก็ประชาชนเป็นพึงพอใจเป็นอย่างมากอะค่ะ
เพราะฉะนั้นการพัฒนาเนี่ยมันไปต่อเนื่องในด้านโครงสร้างพื้นฐานและการบริการประชาชนเนี่ยมันก็จะเนี่ย มันสะดวกสบายมันพร้อมที่จะทำงานเดินหน้าไปตลอดเพราะฉะนั้นยังไงก็แล้วแต่ท้องถิ่นอยู่ใกล้ชิดประชาชนท้องถิ่นรู้ปัญหาของประชาชนท้องถิ่นรู้ในทุกมิติของพื้นที่ครับ
ณวันนี้นะครับมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับบ้านเมืองเจริญถนนหนทางเจริญนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่องค์การบริหารส่วนจังหวัดยังคงเน้นการให้บริการเพขนานยนต์เพื่ออนุรักษ์ไว้นะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเมืองสงขลานะครับและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนายกไพเจนมากสุวรรณนะครับได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการแก้ปัญหาการจราจรนะครับ เพราะว่าการให้บริการระหว่างฝั่งสทิงพระละโนดเกษตรศิลป์สิงหนครนะครับพี่น้องที่สัญจรทางฝั่งสงขลากับทางฝั่งสี่อำเภอนะครับมาทำงานหรือว่าไปโรงเรียนจะประหยัดค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันรถนะครับเพนันยนต์นะครับท่านจะจำได้ว่าสมัยก่อนรถมารอเพนะครับณวันนี้เพไปรอรถ สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับ รอบนี้จะเป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่แล้วก็มุ่งเน้นการพัฒนาทุกพื้นที่เป็นหลักนะครับ
ที่นี่เป็น 1,400 กว่าปีเป็นวัดเขาน้อย
ครับ ครับ
เนี่ยค่ะการเดินทางที่จะขึ้นมาบนได 1,400 ปีชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลาแต่เรานำมาก็คือรุ่นเราที่ยังมีแรงก็ช่วยกันเนี่ยทนุบำรุงค่ะ
อยากจะทอดผ้าป่านะครับขอปูนคนละ1กระสอบ
หนึ่งกระสอบเอง
นะครับ 100 กว่าบาทเพื่อบูรณะบันไดทางขึ้นสาธุ
สาธุสจ
ครับ
โอ้โห บวชป่าวะสุดยอดเลย
สุดยอดไหมครับ ท่านผู้ว่านะครับมาห่มผ้าเจดีย์แล้วก็กวดต้นไม้เพื่อรักษาป่านะครับ
รักษาปอดไว้ให้กับพี่น้องประชาชนญาติศรัทธาแล้วก็นำมาร่วมกันอนุโมทนากับสิ่งดีๆเหล่านี้ค่ะในอาณาจักรศรีวิชัย ท่านผู้ชมนี่คือ1 ใน 3ของ ประติมากรรมแล้วก็สถาปัตยกรรมและที่สำคัญสิ่งที่ปลูกสร้างไว้สำหรับป้องกันอริราชศัตรูนี่คือป้อมแก้วสิ่งที่ บรรพบุรุษของเราทำไว้พวกเราอยู่ที่จังหวัดสงขลา ศูนย์แจ้งเหตุและสั่งการด้านการแพทย์ฉุกเฉินของจังหวัดสงขลานะคะเรากับคนที่ปักมาว่าเราป่วยอยู่ที่ไหนอุบัติเหตุอยู่ที่ไหนทั้งหมดดูจอสิคะว่าทำไมถึงมีความเพียบพร้อมขนาดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างในเขตต่างๆที่เราติด กล้องเหตุเกิดตรงไหนเกิดอย่างไรเรามีภาพให้ดูเลยว่าใครถูกใครผิดแต่ที่สำคัญชีวิตต้องถูกก่อนเพราะฉะนั้นรถแอมบูเลนซ์เราต้องไปถึงที่
การบูรณาการร่วมกันนะคะระหว่าง 1669 CCTV และก็ 191 ถามว่าทำไมต้องมีบริการร่วมกัน เพราะว่าชีวิตของทุกคนมีค่าค่ะ การที่จะเข้าถึงเหตุด้วยความที่รวดเร็วปลอดภัยและมีคุณภาพเป็นสิ่งสำคัญสำหรับพี่น้องประชาชนจังหวัดสงขลาและก็ทุกๆจังหวัดค่ะ
ทุกนาทีมีค่า1 นาทีก็มีค่าสำหรับความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในจังหวัดสงขลาค่ะ
เรามีกล้อง CCTV อยู่ 500 กว่าตัวนะคะแต่ว่าในปีงบประมาณ 66 นะคะเรามีงบประมาณอยู่ประมาณ 150 ล้านนะคะที่จะปรับปรุงแล้วก็ติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มนะคะ ให้มีกล้องครอบคลุมถึง 800 กว่าตัวนะคะตรงนี้มีความจำเป็นมากนะคะในการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุเรื่องเหตุการณ์ความไม่สงบนะคะซึ่งเราจะมีการประสานงานกับ 169 อย่างใกล้ชิดนะคะ
วัดแหลมพ้อนะคะเกาะยอเมืองสงขลาจะเห็นว่าพระประธานที่สวยที่นี่จะมีนวัตวิถีเรื่องราวของการฝีมือเรื่องราวของการทอผ้าย้อมผ้าอยู่ที่เกาะยอที่นี่ค่ะไปชมจะเห็นว่านักท่องเที่ยวจากมาเลเซียที่อยู่ใกล้เคียงตอนนี้โควิดหมดไปก็นักท่องเที่ยวก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามา ท่านผู้ชมกลุ่มร่มไทรก็เป็นศูนย์เรียนรู้ผ้าทอเกาะยอด้วยน่ารักมากคุณแม่ชื่ออะไรนะคะ
ยมนาสินธุรัตน์ค่ะ
ยมนาสินธุรัตน์แต่ที่สำคัญหน้าเด่นชัดคืออะไรไหมรอยยิ้มเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวไม่ว่าจะมาศึกษามาเป็นเดี่ยวมาเป็นคู่มาเป็นหมู่คณะบอกเลยนะจ๊ะได้ความรู้กลับไปหนูมาเรียนกี่เดือนแล้ว
ก็เกือบเดือนแล้วค่ะ
ได้อะไรบ้าง
ก็ได้ผ้าไปประมาณ15 หลา
15 หลา
15 หลาทอเอง
นี่ไงท่านผู้ชมแค่1 เดือนได้15 หลานะแม่เจ้าคน
จากวันแรกเขาทอได้ครึ่งหลา อาทิตย์แรกจะได้ครึ่งหลาพอสัปดาห์ที่2ขยับเกือบหลาสัปดาห์นี้หลากว่า
นี่
ภูมิปัญญาความรู้ที่สามารถเอาไปใช้ได้อีก
ไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษไม่ว่าจะเป็นสุภาพสตรีแต่สิ่งที่ดีๆนั่นคืออนุรักษ์ดูแลรักษา
นี่เป็นหนึ่งของนโยบายท่านไพจีนมากสุวรรณนะครับเกี่ยวกับคุณภาพทางด้านชีวิตนะครับ ทางเราจะมีการฝึกอบรมเกี่ยวกับกลุ่มอาชีพนะครับ ของเราจะมี ศูนย์โอท็อปซึ่งศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาตั้งที่ถนนจะนะ ตำบลบ่อยางอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับซึ่งให้กลุ่มโอท็อป ไปฝากวางของขายได้โดยเราไม่คิด อะไรทั้งสิ้นครับ
สีสันต่างๆที่ท่านผู้ชมได้เห็นเนี่ยแต่ละลายสวยงามท่านผู้ชมผ้าเกาะยอ อายาท่านผู้ นี่ท่านผู้ชมนี่แต่ที่เดียวกันกลุ่มทอผ้า ร่มใสด้วยแล้วก็เกาะยอด้วย
ราชวัตรเป็นลายประจำของจังหวัดสงขลานะคะ ลายราชวัตร
อันนี้คือลายปลากระพงซึ่งกลุ่มล่มไทรเนี่ยทำได้อยู่แค่กลุ่มเดียวคิดว่าถ้ามันได้ออกสู่สายตาโลกเนี่ยหนูคิดว่าคงเป็นอะไรที่ดี แล้วก็เป็นความน่าภาคภูมิใจของคนไทยแล้วก็ประเทศไทยมากเลย
ผ้าไทยดังไกลทั่วโลกเย้ จากชุมชนต่างๆชุมชนต่างๆนะคะและที่สำคัญมาขายที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาที่ศูนย์โอท็อปแห่งนี้ เราไม่คิด ค่าใช้จ่ายใดๆ
ทั้งสิ้นครับให้ขายฟรีครับมาวางไว้100 บาทเราก็ขายให้100 บาทครับโดยมีเจ้าหน้าที่สองคนครับผลัดเปลี่ยนเวียนกันมาครับ
สลับเวลากัน
ครับเพราะว่าเราตั้งแต่ 8:30 ถึง 6 โมงครับวันธรรมดา
โอ้
แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เนี่ย 8:30 ถึง 2 ทุ่มครับ
ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อน
เรามาอยู่ที่ร้าน เขาคันครัวเขาคันเขาคันนี่ไม่ใช่ว่าเขาคันแล้วเราไม่คันไม่ใช่อันนี้เป็นเรื่องราวของไม้ชนิดหนึ่งซึ่งเป็นรสเปรี้ยวๆ ที่ใส่กับแกงส้มมันจะทำให้รสชาติกลมกล่อมแล้วก็เปรี้ยวไม่ใช่จี๊ดจ๊าด เนี่ยอันนี้เขาเรียกเขาคันเนี้ย เขาคันแต่ว่ามันคล้ายๆกับเลยนะ
ค่ะ ถ้าเราไปจับมันจะคันแต่ถ้ากินแล้วเปรี้ยวอร่อย
เหรอ เอาเป็นงั้นไปแล้วนี่ฉันจะคันไหมเนี่ย
ไม่คัน
<laughs> บอกจับแล้วคันแล้วมาใส่มือกูแม่ครูว่าแม่กู
เปรี้ยวอร่อย
อร่อยอย่างแรง
อร่อยอย่างแรง
เดี๋ยวพอนั้นครับครัวเขาคันยินดีต้อนรับใช่ไหมหางมัน อะแกงส้มใช่ไหมเจ้ามันด้วยนะ แล้วนี่ ที่เนี่ยค่ะโรงสีแดงซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของท่าที่ ส่งซื้อข้าวสารหรือแม้กระทั่งเป็นท่าสินค้าด้วยเดี๋ยวไปดูบรรยากาศครับท่านผู้ชมที่นี่ก็ยังเป็น location ที่ถ่ายทำนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของจบการศึกษาหรือแม้กระทั่ง wedding ก็มีค่ะสงขลายินดีต้อนรับ
104 ปี ครับผมเป็นโรงสีที่ตั้งมาตั้งแต่สมัยแผ่นดินรัชกาลที่ 6 นะฮะ
จ้ะ
รัชกาลที่ 7 พอถึงสมัยแผ่นดินรัชกาลที่ 8 เนี่ยช่วงนั้นสงครามมหาเอเชียบูรพา
โอ้
ญี่ปุ่นบุกขึ้นสงขลายึดโรงสีเลยครับ
เอาเป็น
เอาเป็นที่เก็บเวชภัณฑ์
ฐานเลย โอ้
คือเป็นการรวมกลุ่มเล็กๆกันค่ะของ ภาคีคนรักเมืองสงขลาสมาคมเนี่ยค่ะ
กิจกรรมที่มีดีๆลงสีแดงเนี่ยค่ะพ่อซึ่งให้ลงสีเราเนี่ยเป็นที่สันทนาการแล้วก็เป็นมรดกให้ลูกหลาน
ยังไม่ได้ให้ใครนะครับ
เอาเลยเอาเลยแต่ใครบอกว่าให้แล้ววะเนี่ย
ไม่ได้ให้ใครนะครับคือจะว่าเปิดให้ชมครับ
เปิดให้ชม
ครับ เพราะก่อนความสุขของ ทุกคนเป็นความสุขของผมด้วยครับ
ใช่ไหมพ่อ
ถูกต้องครับ
ค่ะท่านผู้ชมเจ้าค่ะคุณพ่ออายุเท่าไหร่แล้วนะ
88 ครับ เมื่อก่อนเนี่ย การคมนาคม
ก็ทางเดียว
ยากลำบากมาทางเดียวมาทางเรือครับ
ทางเดียวใช่ไหมพ่อ
จากระโนดเนี่ย มาที่นี่นะครับใช้เวลา1 อาทิตย์นะครับ
อ๋อ
มาเรือนะครับ
ไกลมาก
เดี๋ยวนี้ 2-3 ชั่วโมงก็มาถึงแล้ว
จ้ะค่ะ
แต่เราออกเสียงแบบฮอกเกี้ยน
โอเค
ทางภาคใต้นะครับ
จ้ะ
แต้จิ๋วทางกรุงเทพเนี่ยเขามาอ่านเขาก็บอกอ่ะไหนว่าหาโพหินนี่มันฮะหัวเฮง
ฮะโฮเฮง
ครับคือตัวหนังสือเหมือนกันแต่สำเนียง ออกเสียงต่างกันครับแปลว่าความกลมเกลียวในหมู่ญาติพี่น้อง
โอ้โหมีความหมายเลย
ครับ หินเกลิมกลมกลืนในสังคม
โอ้โห
นะครับ หับโอหินก็ความเฮงอ่ะ
เฮง
ก็คือความเจริญรุ่งเรือง
โอ้ค่ะ
นี่ความหมายครับ
ความเจริญที่รุ่งเรืองกลมกลืนอยู่จนหมื่นหมื่นปีเลยใช่ไหมเนี่ยพ่อ
ขอให้สมพรปากครับ หากดวงใจฉัน เป็นใครได้สม
เราอยู่กันที่จังหวัดสงขลา ว่าคือมรดกที่มีความสุขใครมาเยี่ยมมาเยือนที่สงขลาแล้วจะบอกว่านี่คือสิ่งหนึ่งที่เจ้าของนั้นได้ ทำไว้ให้ลูกหลานได้ดูได้ใช้ ท้องถิ่นเพื่อประชาชน
Good Governance
ก็จะเป็นการส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวความเป็นอยู่การประกอบอาชีพความดีความเด่นของแต่ละจังหวัด
ทุกวันศุกร์บ่าย 3 โมงถึงบ่าย 3 โมงครึ่ง
Good Governance
ตัวเล็กตัวน้อยมาช่วยคุณแม่ ทำให้ครอบครัวอบอุ่นนี่คือต้นทุนของธรรมชาติค่ะ
หาดสมิหลาครับผม
สมิหลาแล้วก็มีม้าบริการ
ครับผม
ที่สำคัญไม่ไกลอย่างที่คิดนะคะที่สงขลา
ก็เชิญชวนให้มาเที่ยวจังหวัดสงขลานะครับ
อยากให้คนมาที่นี่ค่ะบรรยากาศดี
มีความสุข
บอกเลยว่ามาที่นี่เด่นชัดต้องมาถ่ายภาพสักครั้งก็ยังดีและเนี่ยค่ะเงือกทองมีที่นี่ที่เดียวที่แหลมสมิหลาแล้วมาก็อย่าลืมนะคะให้ขี่ม้า50 บาทแล้วขี่ไปขี่ม้าถ่ายรูปแล้วก็ ชายหาดเนี่ย150เองช่วยทั้งม้าแล้วก็ช่วยทั้งคนเลี้ยงด้วยและที่นี่มีความปลอดภัยเพราะมีตำรวจท่องเที่ยวมาคอยดูแลเนี่ยครับท่านผู้ชมมาคอยดูแลความปลอดภัยที่จังหวัดสงขลาที่หาดแหลมสมิหลาแห่งนี้ใช่ไหมคะดาบบอกว่ามาที่นี่มีแต่ความสุขและก็ปลอดภัยทุกเพศทุกวัยในนี้จะมีทั้งมาเลมีทั้งหลายๆที่ที่มาที่นี่สิงคโปร์มาที่นี่แล้วนะ คนจีนก็มีครบ มีความสุขนะโชคดีนะมีความสุขมากๆลูก เนี่ยค่ะ
Malaysia.
มาเลเซียโอเค welcome.
Samila Beach.
Yeah.
Yes, very much. Yes, very beautiful.
Okay, thank you.
Okay.
เราได้เห็นเนี่ยมีหนึ่งเดียวนะคะแล้วก็ที่ต่างประเทศก็มีไม่เท่าไหร่แต่ที่เนี่ยสำคัญเราใช้ที่นี่มาแล้วเป็น symbol เป็นสัญลักษณ์ของแหลมสมิหลาหรือว่าหาดทรายเนี่ยค่ะสงขลาเมืองน่าอยู่
ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อน